ทุกคนคะชมบรรยากาศด้านนี้อีก น้ำตก สุภัทราแลนด์นะคะ
ทีนี้ที่มดผอมเพราะอะไรรู้ไหมใส่เสื้อขายาว
นี่ถ้ามาเป็นคู่นะคะคุณผู้ชมถ่ายรูปกับรูปหัวใจกุหลาบหัวใจเนี่ย หวานๆเลยค่ะ อุ้ยคุณผู้ชม ปลา ปลาทอง เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน ที่นั่งทานอาหารสุดโรแมนติกคุณผู้ชม ว้าว สุดยอดเลย สั่งอาหารแล้วเดี๋ยวอาหารมานะคะทุกคน ชมวิวจากด้านบนค่ะ ด้านบนสู่ด้านบน สวนสุภัทราแลนด์นะคะ อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะทุกคน สุดยอดจริงๆวันนี้ ชอบมากค่ะ ได้เห็นสวนทุเรียนครั้งแรก โอเค เดี๋ยวอาหารมาค่ะ เรามาทานที่นี่กันค่ะ